สวัสดีครับ มาพบกับช่องน้าเดชหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้พามาใส่หนูครับ มากับพ่อนะครับ พอดี อี พี ที่แล้ว ได้หนู เจ็ดตัวครับ ก็เลยชวนพ่อมาครับผม มาใส่ครับผม มาครับ มาลุ้นแล้วครับ ใส่หลังแรกครับผม มาใส่หลังแรกเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ รอยหนูสุดยอด รอยสุดยอดเลยนะครับ ใส่เฟบดีกันเนี่ยปลาเนี่ย ใส่หม้อนี่ ครับ
นี่
ใส่นี่เลย
เดินหมดเลย
ครับ รอยหนูนะครับ ครับ วิธีใส่นะครับ จะใส่สัก สิบสี่หลังนะครับวันนี้ อี พี ที่แล้วผมมาใส่คนเดียวนะครับ แล้วมา เก็บตอนเช้าครับ ได้ไปเจ็ดตัวครับ ถือว่าหมานนะครับ อันแรกครับ เสร็จแล้วนะครับ มัดนะครับ เดี๋ยวไปใส่อันต่อไปครับ นะครับ สวนยางอยู่ข้างหลังนะครับ ใบเขียวชอุ่มนะครับ นี่เตาถ่านนะครับ ที่พ่อเผาถ่านนะครับ นี่ก็เป็นไร่ข้าวโพดครับผม นี่ก็จะเป็นสวนกล้วยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเถียงนะครับ เถียงนานะครับ ครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ไปใส่อันที่สองนะครับ อยู่ในลำห้วยเล็กๆนะครับ พ่อลงไปใส่แล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าพ่อใส่จะหมานหรือเปล่านะครับ กับดักซื้อมาใหม่นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ง้าง ยากหน่อยครับ นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเก็บกับดักเลยนะครับ ว่าจะได้เยอะหรือไม่เยอะนะครับ นะครับ ลำห้วยใหญ่นะครับ รอย สุดยอดเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นหนูท้องขาวนะครับ อันนี้เป็นหลังที่สามนะครับ ที่เราได้ใส่กันมา ครับ หลังที่สามเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปครับ ท้องห้วยนะครับ ใส่แบบกรงนะครับ มีอยู่อันเดียวครับผม ใส่อันแบบนี้หนูไม่ตายนะครับ เมื่อเช้าได้ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาน่าจะหกโมง หกโมงเย็นนะครับ หนูกัดต้นหญ้านะครับ เขียว สงสัยจะกัดกินน้ำนะครับ นี่เป็นหลังที่ สี่นะครับ โอเคครับ หลังที่สี่ครับ เสร็จครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หนูใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อวานที่ผมใส่ได้แต่หนูท้องขาวนะครับ เป็นหนูป่านะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นอันที่เจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นตอนเช้าเลยนะครับ รอยหนูนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวให้พ่อใส่แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับบรรยากาศยามเช้านะครับ พามายามหนูนะครับผม มากับหลานครับ แล้วก็พ่อนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับ หมานไม่หมานนะครับ นะครับ ไปครับ หลังแรกนะครับ เออหลังที่สองนะครับ หลังแรกแห้วไปแล้วนะครับ พอมาดูแต่เช้านะครับ มาลุ้นครับ โดนไม่โดนครับ โดนก็ปอ
มาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้วครับ พ่อบอกว่ามาแล้วครับหนึ่งตัวครับ แต้มแรกมาแล้วครับ มันๆครับ โชว์โชว์เลยปอโชว์เลย ครับ แต้มแรกครับ โอ้โห ถือว่าหมานนะครับ นิก เอา คน ตัวใหญ่ก็
วิ่งไงได้ ได้หมดตัวนี้
นะครับ โอเคครับหนึ่งแต้มนะครับ ตามไปดูตัวต่อไปครับผม แต้มที่สองนะครับ
โอเค
เดินมาตั้งไกลครับ แต้มที่สองนะครับ ขอโชว์ มาแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ หมานนะครับ
เอาละ
เอาพานิก ให้พานิกพานิกจะเป็นคนถือนะครับ เอาโชว์นะครับพานิกครับ แต้มที่สองครับ ไปไปลุ้นอันต่อไปครับ บรรยากาศยามเช้านะครับโอ้ บรรยากาศยามเช้าครับผม หาหนูครับหาอยู่หากินครับตามธรรมชาติครับผม ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนเช้ามาดูนะครับ ตอนเช้าเรามายามตอนเช้านะครับดูว่าเราจะได้หนูตัวใหญ่ไหมครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับหลังที่สามนะครับ
โอ้โหทางเตียวก็นี่
เออ ทาง เลี่ยมเลยนะครับแต่ว่าไม่ยอมกินนะครับ ไม่โดนครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับ
อืม มันโดน
ดีดนะครับแต่ว่าไม่โดนหนูนะครับ
กินจะได้มันบ่โดน
หนูฉลาดนะครับ ดูครับรอยขี้หนูครับกับเดิมแมลงในไซตานี่นี่ปะ ขี้ยังไงอ่ะ ดีดนะครับแต่ไม่ได้ตัวหนูนะครับ
รู้ฉลาด
แต้มที่สามมาแล้วครับ
ตัวน้อยเจ้ะ ยังไงมันก็โดน
ตัวเล็กนะครับ อี เข้ากลางลำตัวเลยนะครับตัวนี้ ตัวที่สามครับ อ้าวพานิกถือครับพานิก
ตัวนี้ไม่ ไม่ได้จบนะ
<laughs>
ไม่ได้จบป.ตรี
ตัวนี้ไม่จบปตรีนะครับพานิกบอกครับ
ไม่ฉลาดรู้แล้ว
มาครับ โอ้ ได้หนูจี๊ดนะครับ หนูจี๊ดหรือหนูต้องเขา
จีหนูน้อย
เข้ากลางลำตัวเลยนะครับ
ทางฉันเยี่ยมมาก
ตัวที่สี่นะครับ เอาพันนี้ครับ ถือโชว์นะครับ
นี่ที่จริงคนเนี่ยกลางหมูใหญ่แล้วอ่ะ
หนูน้อยเข้าก้อนกับเข้าแต่เดี๋ยวคืนมาเลยกัน ตัวที่สี่ครับ ไปไปลุ้นตัวต่อไปครับ ไม่โดนนะครับ สงสัย
ไม่ใช่นี่เป็นดีหน่อย
พี่จะได้วะ
เคลียร์มาเลย
เหรอ
อันนี้ไม่โดนนะครับ
เขียนจะได้
หลังสุดท้ายนะครับ โดนนะครับ หลังสุดท้ายโดนนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับวันนี้ นะครับ สรุปวันนี้เราได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับ กับดักสิบเอ็ดอันได้ห้าตัวนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ
เราเอามาเต้น
ฝาก
เดี๋ยวคนนี้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ขอบคุณครับ